สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมภควานะครับผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์รถยนต์ Ford วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่นี่นะครับเรากำลังจัดงานนะครับ Ford เจ็ดสิบเจ็ด Summer Sale นะครับแคมเปญทะลุเดือดทุกองศานะฮะร้อนแรงแรงร้อน แล้ววันนี้นะครับ ได้นำ MSRT นะครับ The Ultimate Street Truck มาจอดอยู่ข้างๆผมด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาพามาดูภายในกันนะครับว่าภายในของรถรุ่นนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับ ภายนอกเนี่ยดูหรูหราแบบมอเตอร์สปอร์ตนะครับภายในเนี่ยให้อารมณ์แบบมอเตอร์สปอร์ตนะครับแต่แฝงไปด้วยออปชั่นนะครับแล้วก็ความสวยงามด้านในมาติดตามชมกันเลยดีกว่าครับด้านในครับ โอ้โห อันแน่ นี่จะหาว่าเราเตี้ยบ้างวันนี้ <laughs> จริงๆบันไดนี่มีมาให้เลยนะครับเป็นไฟฟ้านะขึ้นลงสบาย สปอร์ตเต็มอารมณ์ครับท่านผู้ชมนะครับ จริงๆเนี่ยนะฮะผมก็เห็นคันนี้มา สักพักหนึ่งแล้วนะครับวันนี้เนี่ยอยากจะรู้นะฮะว่าใครจะโชคดีได้เป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับ คือภายในเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่า พวงมาลัยจะมีความอวบอิ่มเป็นพิเศษนะครับ มีตัวนี้ฮะเป็น D-shape นะฮะมีคัดเพื่อหลบขา นะครับแล้วก็ให้ detail ในการเจาะรูความเป็นสปอร์ตนะครับได้ทั้งหมดที่อยู่บนเบาะนี่นะครับจะเป็นสีฟ้า เพื่อบ่งบอกความเป็น MSRT หรือรถมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยนะฮะ ที่เป็น ทางค่าย M Sport เนี่ยเป็น background ให้กับทางเราเนี่ยในงานพวก Rally Cross นะครับ Motor Sport Rally Dakar อะไรพวกนี้อยู่เบื้องหลังหมดนะครับ แล้ววันนี้ ได้นำรถคันนี้นะครับ มามอบกับให้ผู้ชมทางบ้านได้เป็นเจ้าของกัน นะครับ ด้วยสมรรถนะสูงนะครับ แต่ว่าภายในเห็นไหมครับ ถ้าเป็นพวกมอเตอร์สปอร์ตมันต้องมี sport bar roll bar อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ ที่ว่าจะกันพลิกคว่ำอะไรต่างๆใช่ไหมพวก roll bar แต่คันนี้ยังมีอารมณ์แบบบ้านๆให้ได้สัมผัสกันดูความสวยงามภายในครับ ตัวนี้จะเป็นสี gun metallic นะฮะ เป็นรุ่นเดียวเลยที่ใช้ gun metallic สวยงามแบบนี้นะครับ ถ้าสังเกตเริ่มต้นจากแผงประตูเนี่ยจะมีลายกราฟิกนะครับที่แผงประตู นะครับ แล้วก็ตรงส่วนที่แขนที่จะเท้าได้เนี่ยจะเดินด้ายสีเทานะครับ อันเป็นเอกลักษณ์ของ MSRT นะฮะตัวนี้ตัวเบาะเองเนี่ย <coughs> นะครับอ่ะเปิดโชว์ซะหน่อยแล้วกันเนี่ย ผมว่าเกรงใจนะ เกรงใจเจ้าของรถตัวจริงเน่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 ใครจะเป็นเจ้าของ ตัวนี้นะครับเป็นวัสดุกันลื่นนะครับ หรือคนทั่วไปก็อาจจะเรียกว่า Alcantara แต่จริงๆวัสดุตัวนี้มันไม่เชิงฮะตัวเนี้ย ลักษณะมันคล้ายๆเสื้อดำน้ำเลยนะฮะตัวนี้แล้วก็เดินด้ายสีฟ้าตัวนี้ครับ เพื่อแสดงความเป็น MSRT Bucket Seat นะฮะอย่างดีนะฮะใช้ความเร็วสูงไม่ลื่นไถลแน่นอนโลโก้ครับ แหมดูเซอุตสาห์แหวกให้ท่านผู้ชมดู MSRT เพื่อบ่งบอกนะครับ รายละเอียดดีครับในรุ่นนี้นะครับ นี้พอเรามาดูภายในเนี่ยนะครับเราเจอ MSRT แน่นอนครับแทบทุกจุดของรถเลยนะครับ จะมีหัวเกียร์ที่เป็น e-shifter ไฟฟ้าปรับ ขับ สิบ สิบ speed นะครับ เป็น Real Time Adaptive Shift Scheduling นะฮะ ก็ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลต่อเนื่อง พลังร้ายกาจเหลือเกินครับ ในรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ นี่ครับ จุดเด่นอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์ เอ Full Time แบบแปรผันนะครับ หน้าหลัง ก็เป็นเจ้าเดียวในเมืองไทยนะฮะที่มีระบบ Full Time แปรผันหน้าหลัง นะครับ นอกจากนั้นจะขับเป็น Part Time ได้นะฮะจะไม่ว่าจะเป็น ทู High โฟร์ High หรือจะเป็น โฟร์ Low ก็เรียกว่า เอาไปลุยงานหนักได้เจออุปสรรคได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆเขาเนี่ยเขาเป็น Ultimate Street Truck คือสิงห์ทางเรียบ ทางขรุขระนี้ต้องบอกเลยว่าไม่เน้น เดี๋ยวพอวิ่งไปเดี๋ยวบอกโอ้โหคุณพักวา สะอึกนะฮะไส้แทบจะไปกองอยู่ที่ก้น <laughs> เพราะมันมันจะแข็งฮะทางเรียบนี่ดีเยี่ยมเลยนะครับ แต่ที่เราใส่อย่างนี้มาให้เนี่ยเผื่อเจออุปสรรคเนี่ยฝ่าฟันจะได้สบายๆนะตัวนี้ นะครับอ่ะมาดูชุดความสวยงามหน้าจอนี้กันบ้างนะครับเนี่ย สิบสอง นิ้วนะฮะตัวนี้สั่งงานด้วยเสียงได้นะเนี่ย นะครับไอ้พวกแผนที่ Android Auto Apple CarPlay นี่พื้นฐานสำหรับเราเลยนะครับ จริงๆ รถคันนี้เนี่ยมันมีโมเด็มที่ฝังอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ก็ทำให้เราสามารถสตาร์ทผ่านมือถือได้ เปิดกรล็อกกรได้ นัดหมายเช็คระยะ เรียกว่า สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ และการควบคุมรถการตรวจเช็ครถเนี่ย perfect นะฮะสั่งงานด้วยเสียงยังได้เลยเนี่ยโอ้โหนี่เพลงไทยเนี่ยนะ ผมอาจจะสั่งเป็น เก้าสิบสามจุดห้าศูนย์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดห้าศูนย์ นะ
โปรดลองอีกครั้ง
อ่าเห็นไหมเดี๋ยวโทษนะมีเสียงเพลงรบกวนอ่าเดี๋ยวผมเปิด เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดห้าศูนย์
กำลังเปลี่ยนช่องเป็น เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดห้า
อืมอย่างนี้เป็นต้นนะ
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน
โอเคเดี๋ยวผมพาดูเลย นะครับ
วันที่ แปดมีนาคม
ระบบความปลอดภัยนี่ที่อยากจะโชว์เลยนะฮะจริงๆโอ้โหฟังก์ชันเรียงเป็นตับเลยนะ
ฉลองและรำลึกถึง
ตั้งค่านี่เยอะแยะเลยนะ
สู้ของผู้หญิง
นะฮะ
ต่อการเลือกปฏิบัติ
Adaptive Cruise Control แน่นอนครับตัวนี้ถึงจุดจุดนิ่งด้วย Stop and Go ด้วยนะฮะเนี่ยมีให้เลือกเลย ใครจะเลือกธรรมดาไม่รู้นะแต่ผมต้องเลือกแบบ Stop and Go
หนึ่งใน
นี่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  Lane Centering
ที่เคยมีผู้นำ
คุณจะหาระบบนี้ในท้องตลาดนี้ก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วนะครับ
ประเทศไทย
คือเวลาหลับในและรถรักษาอยู่ช่องกลางด้วยนะครับแล้วช่วยเบรกอัตโนมัติด้วยนะครับ
สูงเป็นอันดับ
มีพวก blind spot แรกมาหมดแล้วครับระบบ forward pre collision warning นะฮะเตือนกันชนด้านหน้ามานะฮะ
ทุกวันนี้ดิฉันเชื่อว่า
แล้วก็ เวลาเรา
ผู้หญิงทุกคนสามารถ
กล้องหน่วงถอยหลังเนี่ย
เป็นผู้นำได้แม้
นะครับ เวลาเราถอยหลังลงไปต่ออุปกรณ์แล้วพอเดินหน้าเนี่ยกล้องจะหน่วงไว้ให้
ที่
นะครับเพื่อเช็คของที่
ที่ตัวเองต้องการ
พ่วงมานะว่าเวลาเราเดินหน้าเนี่ยของมันหยุดอยู่กับที่หรือมันมันตามมานะครับ
ความเป็นผู้หญิงไม่
ช่วยเบรกด้านหลังด้านหลังก็มาพร้อมนะครับเนี่ย
ต้องขอขอบคุณทุกท่าน
จุดนี้ผมชอบมากเลยนะ
สู้กับการ
มุมมองระบบตัวจับในขณะออกจากซองจอด
นำสู่การเปลี่ยนแปลงค่านิยมสังคม
อันนี้ดียังไงเอาต้องออนไว้นะ
ผู้หญิงไทย
เวลาคุณเข้าเกียร์ถอยไปเนี่ยคุณอาจจะเห็นกล้องจริง
แต่สังคมไทยยังต้องต่อสู้
มีตัวเรดาร์ในการจับด้านหลังจริงแต่ทันทีที่
หลายเรื่อง ทั้ง
เราถอยมาแล้วรถเขาพบว่ามีวัตถุกำลังมาด้านหลังนะฮะเขาจะเปิดเลนส์วายวึบ
ที่มีต่อผู้หญิง
ให้เรามองด้านหลังได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ
ชายเป็นใหญ่
เนี่ยอันนี้ดีเยี่ยมเลย
จับจ้องเรื่องส่วน
นะครับ เนี่ยว่าไปแล้วเวลาเขามีให้พูดน้อยนะเดี๋ยวพูดมากก็จะเลยเวลานะ ผมมาดูจุดอื่นๆบ้างนะเอาว่า perfect แล้วกันเดี๋ยวมีคำถามมาถามผมได้นะ Airbag เจ็ดใบอยู่แล้วนะคันนี้นะครับมีการพลิกคว่ำที่โดดเด่นนะครับชาร์จไร้สายมีอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นะครับผมอยากจะชวนดู interior มากกว่าในหน้าจอนะฮะขนาดแปดนิ้วเป็น full digital ด้วยนะครับสามารถจะเลือกเมนูที่เราต้องการดูเนี่ยมาได้โดยเฉพาะเลยนะครับ เนี่ยนะครับ จุดเด่นเขาก็จะประมาณนี้นะ ด้านหลังเนี่ยก็เป็น เรียกว่าวัสดุอุปกรณ์เนี่ยจะแต่งเหมือนกับเบาะด้านหน้านะครับล้อกันไปนะครับ ฝ้าด้านบนเอกลักษณ์ต้องเป็นสีดำนะฮะรุ่นท็อปของ Ford จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาละครับ แหมนี่ผมจะขาดอะไรไปไหมเนี่ยนะครับจริงๆก็คงไม่ต้องไปพูดถึงพวกออโต้โฮนะครับ นะครับหรือเบรกมือไฟฟ้าอะไรกันนะฮะนี่ก็คือเรียกว่าเป็นพื้นฐานสำหรับรถเราเลยดีกว่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงด้านหน้าได้อีกนิดนึงฮะก่อนจบกันไปนะฮะในเรื่องของดิสเบรก คันนี้หน้าหลังนะ แล้วก็จุดเด่นเขาเนี่ยถ้าภายนอกที่คุณเห็นมันจะมีไอตัว roof spoiler ที่มันจะส่งอากาศเนี่ยไปด้านหลังให้ไปกดกับ ducktail spoiler ทำให้รถคันนี้มันวิ่งและกดแนบกับพื้นตลอดเวลานะครับเข้าโค้งแม่นยำและท้ายไม่สะบัดเข้าโค้งก็ง่ายเพราะว่าด้านหลังมันมี diffuser นะฮะติดอยู่ที่บริเวณกันชนท้ายด้วยเอาละครับ จบเพียงเท่านี้ดีกว่า อยากให้ชวนทุกคนนะครับมาที่งานของเรานะครับ Ford เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เราจัดงานกันอยู่นะครับ ก็มาชมได้ถึงวันอาทิตย์นี้นะ เอาละครับ ถ้าใครสนใจ ติดต่อสอบถามผมมาได้ทุกวันเลยนะครับ ผมภควาผลวัฒนะนะครับ เจ้าที่ฝ่ายผลิตภัณฑ์รถยนต์ฟอร์ดคงต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงแล้วนะครับ ถ้าสนใจนะครับ อย่าลืมติดตามกด Subscribe นะครับ และมีเบอร์โทรขึ้นด้านล่างนะครับ ที่สามารถโทรติดต่อได้เสมอเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ อ่า นะครับ อย่าลืมกันนะ เข้ามาดูกันเยอะๆเลยนะอ่าไม่ค่อยมีนะรุ่นเนี้ย